พี่บาสอยู่ปะเนี่ย
พี่พี่กำลังรับนะกำลังรับกำลังรับกำลังรับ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 
อ่ามาเตรียมเตรียมเตรียมกด waffle ลด damage ครับกดยา speed ครับ กด waffle ลด damage อ่าตั้งตั้งตั้ง rebuff ขึ้นมาเดินมาไปจอดหน้าบันไดเดินมาเดินมาจอดหน้าบันไดเดินมาเดินมาเดินมา จอดหน้าบันไดนะจอดหน้าบันไดนะอ่าช้าช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย ช้าหน่อยชนกำลังมานะ พาราแดนเตรียมนะพาราแดนชูราเตรียมนะขยับหน้าสองช่องครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ขยับหน้าสองช่อง
เขาเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
สามสองหนึ่งเข้าครับเข้าครับเข้าครับ ขึ้นตาพาขึ้นตาพาขึ้นตาพาขึ้นตาขึ้นมาขึ้นมาได้เพื่อนขึ้นมาได้เพื่อนสกิมเมนแล้วเตะสกิมเมนแล้วเตะสกิมเมนแล้วเตะเข้าหลังไปเข้าหลังไปเข้าหลังไปสกิมเมนแล้วเตะสกิมเมนแล้วเตะ ส่งขายเพื่อนเรื่อยๆส่งขายเพื่อนเรื่อยๆพาขึ้นสกิมเมนเตะก่อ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 นตอนนี้คือเตะก่อนครับเตะก่อนเตะก่อนเคลียร์หลังไปเคลียร์หลังไปเคลียร์หลังไป ทุกคนนะเพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อน เตะให้หมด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  ขึ้นสกิมเมนเตะเตะเตะไล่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 เตะ
ไม่ ก่อนที่จะโดนตี
อ่ามันหมดนะมันหมดนะมันหมดนะ มาเตะให้หมดเตะให้หมดแล้วตั้งสาม
เรามีคนตายปะ โอเคเรามีคนตายโอเคเราเราเล่นรับทั้งสามนะ
ตั้งสาม สองแล้วนะสองแล้วนะ rebuff ขึ้น rebuff ขึ้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขยับมาแจนขยับเดินหน้าสองช่อง ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นขยับมาขยับมาสองช่องสองช่อง ช้าก่อนช้าก่อนแล้วขึ้นที่สูงช้าก่อนช้าก่อน skill โยนไว้ skill โยนไว้ส่งแรงแปลงหน้าหน่อยส่งแรงแปลงหน้าหน่อย เดี๋ยวชนนะเดี๋ยวชนนะพาราชูล่าพร้อม สามสองหนึ่งเข้าครับพาขึ้นตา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 เดินเดินเดินทะลุหลังทะลุหลังทะลุหลังเดินมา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 ทะลุหลังมาทะลุทะลุหลังมาทะลุหลังมาทะลุหลังมาเพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อนชุบขึ้นมาก่อนชุบขึ้นมาก่อนชุบขึ้นมาก่อน ชุบมาชุบมาส่งตาให้ตัว damage ส่งตาตัว damage อ่ะเตะเตะเตะสกิเมนแล้วเตะสกิเมนแล้วเตะสกิเมนแล้วเตะ ตอนนี้เตะครับตอนนี้เตะครับตอนนี้เตะครับ เตะให้หมดเตะให้หมดเตะให้หมดยังมีคนยังยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะเตะก่อนเตะก่อนเตะก่อนเพื่อนตายชุบเพื่อนมาเพื่อนตายชุบเพื่อนมาอะไรเตะไล่เตะไล่เตะไล่เตะ เตะให้หมดเตะให้หมด ช่วยกันเตะช่วยกันเตะช่วยกันเตะอย่าช้าอย่าช้าช่วยกันเตะ
หมดหมด
หมดหมดโอเคครับอ่ะทีมทีมแกนสองศูนย์